แม่นี่
เต็มเลย เต็มเลย
<laughs> เปิดเปิดอุ้ย
นี่นี่นี่
อุ้ยสวยอ่ะ
พูดดิปอด
นี่มันต้องแบบนี
พี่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 
้ พุ่นข้างล่างอีกคุณจ้ะ
พอดีแซ่บเลย เมนูอะไรดีพี่น้องจ้า แซ่บแซ่บคือกันกับเห็ดฟางบ้านเฮาเลยเด้อนี่เด้อ ไงขึ้นมาเป็นช่อรถ นี่ สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง
สวัสดีจ้า
มามือนี่พามาเก็บเห็ดปาล์มเด้อจ้ะมากับน้องอิ๋วสองคน เห็ดปวกกันแล้วเห็ดโคนกันแล้วมือนี่เก็บเห็ดปาล์มจ้า มา
มาย้อนรอยในตำนาน
เคยเก็บตะกี้เนาะโอ้ตะกี้กับแม่และแรกๆเก็บเห็ดปาล์มแต่สมัยนั้นถ้าไผ่จำได้ คอมเมนต์มาบอกเนี่ยเด้อมันว้าวมากแต่ก่อนนะ
แม่นจ้ะเอารถกระบะมาใส่สมัยตะกี้
คือจังว่าบ่มีคนหาคู่มือ แม่น แต่คู่มือน้องอิ๋วว่าก็พอได้กินเนาะ
แม่นจ้ะ
บางมือก็หลายบางมือก็หน่อยนี่เด้
นี่มาฮอดกับพ่อเลย
เห็ดฟางปาล์มมันเกิดเองตามธรรมชาติเด้อจ้าเว้าแล้วก็เว้าอีกเผื่อผู้มาเบิ่งใหม่เนาะ
แม่นจ้ะ เปิดเพิ่งเฮ็ดชนิดนี้ต้องเปิดจ้ะเพื่อสิแอบอยู่ข้างล่าง
แต่ว่าเบิ่งจากในหันฝนหลายมันก็บ่อยากออกเลยเนาะ
แม่นจ้ะ มันเพิ่นออกไปแล้วรอบนึงอันนี้เป็นรอบใหม่อีกแล้วนี่
เออ
อุ
อุ้
ย้
ย
อุ้
อุ้
ยเปิดเปิดเปิด
ย ปาด
อุ้ย เมื่อกี้นี่เห็นแต่หัวเลื่อม
นี่ดินี่ดิ
อุ้ยพ่อพี่น้องจ๋า สวยแฮง เป็นก้อนเลย
นี่ดิ
เนี่ย
อุ้ยบาน
บอกแล้วว่ามีอยู่
ข้างล่างดิ
เปิดเบิ่งก่อนอุ้ยบานเต็มเลยเสียดาย
พี่ อุ้ยเต็ม
น่ะ เขาไม่ได้มาเบิ่งเนาะก่อนหน้านี้เอาเก็บจ้ะ แล้วไข่ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยพ่อแม่พี่น้องจ๋า ไข่ไดโนเสาร์สมัยตะกี้เนาะ
แมน
<laughs> ตั้งแต่เก็บแรกๆคุณจ้าน้องอิ๋วก็ได้ ยังบ่ทันได้ทำช่องกับแม่ตะกี้อ่ะ มาเก็บกับแม่นี่แหละ
เอากระสอบมาใส่ก็ ยังบุเบิดเนาะสมัยก่อน
แม่นจ้ะ เปิดท้ายกระบะพุ่นเด้พ่อพี่น้องสมัยตะกี้บอกมันบ่ค่อยมีคนเก็บ ซุมื้อนี้ก็เก็บคนเก็บกันบ้างเก็บกันอยู่กันกิน อุ้ยพ่อพี่น้องเจออีกแล้วจ้ะ
ไข่พอดีแซ่บสำนี้ค่ะ
พอดีแกง เรามากินซัมนี่กัน
นี่ดิ ต้องเบิ่งดีๆเด้เนาะนี่ดิ
อุ้ย เกือบน้องอิ๋วจ้ะ
<laughs>
<laughs> อุ้ยแม่นี่แม่ย่างกายเมื่อกี้เนี่ย นี่เนี่ย เห็นบ่
โอ้ยดำดำ เนียนเข้ากับขี้ดินเลย
อุ้ยมีอีก น้องอิ๋วตื่นเต้นก่อนแล้วนี่แม่เปิดเปิดเปิดสวยมากจ้านี่
เฮ้ย <laughs> อุ้ยเต็มเลย
แม่นี่
เต็มเลย
<laughs> เปิดเปิดอุ้ย
นี่นี่นี่ดิ
อุ้ยสวยอ่ะ
พูดดิปาด
นี่มันต้องแบบนี
พี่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 
้ พุ่นข้างล่างอีกคุณจ้า
อุ้ยแม่น
ป้า ดเดี๋ยวน้องอิ๋วเซลฟี่รูปไว้ก่อนแบบนี้
เจอเพิ่มเมื่อกี้นี่ ระหว่างเซลฟี่ผ่านมาง่ายตรงนี้ผ่านเห็นอีกสองดอก พอดีแซ่บเลย เมนูอะไรดีพี่น้องจ้า แซ่บแซ่บคือกันกับเห็ดฟางบ้านเฮาเลยเด้อนี่เด้อ แต่มันออกนำกองปาล์ม
น้องอิ๋วว่าแซ่บกว่าซ้ำ
เนาะ
เพราะมันหวานมากเลยจ้ะแน่นถ้าในกองฟาง ถ้าเกิดตามธรรมชาติหากระแซ่บอยู่แต่ถ้าปลูกอิ๋วว่ามันกระสิบวคือกันเด้
แม่น
สำหรับคนที่เคยกิน และสำหรับน้องอิ๋วอะ
อุ้ยพี่ดิ คนรอขี้เหร่อยู่พี่
ซื้อกินหรือว่าเป็นน้ำเฮากินสดๆมันเลยแซ่บบ่อยากเก็บน้ำ
ตากล้องก็อยากเก็บนำ
นี่
ปกติเพิ่นเคยเก็บได้เนาะ
แม่นคันแขวเห็นละ คันไม้คันมือ
นี่
ใหญ่โต เปิดนะ
บ่
เปิด
ต้องเปิดให้บ่เนี่ย
แนมดีๆคุณยังน้อยๆคุณ เหลือไว้มาเก็บอีกจ้ะตอนแรงมาอีกได้อีกเพราะว่ามันใหญ่ไว
แม่นใหญ่ไวๆเด้อเห็ดอันนี้เด้อ ตอนเช้าสิได้เป็นไข่แต่ตกตอนแลงเอ้ยนี่ดินี่ดินี่ดิอุ้ยมาแม่มาแม่มาแม่ นี่ดินี่ดิ เต็มเลย
อุ้ย พันดำอ่ะน้องอิ๋วแนมบ่เห็นเลยเมื่อกี้อ่ะ
นี่ดิ ตำปีปีเอาดอกขาวก็มีนี่ดิ เอาดอกขาวก็
จ้ะ
สองไข่ นี่ดิ
ดำมากตรงเนี้ย ถ้าบ่สังเกตดีๆบ่เห็นจริงๆ
เมนนี่ดินี่ดิยังอีกยังอีก นี่
เจอเพิ่มอีกแล้วจ้า
นี่ดิ
ว่าน้องอิ๋วเหยียบเรียบร้อยหนึ่งดอก
นี่ดิ ที่เห็นเห็ดค่ะเพราะว่ามีคนเหยียบพี่น้องจ๋าน้องอิ๋วเหยียบนี่ดิ ปฏิกว่าโอ้ยได้เหยียบเลยคุณนะเปิดแล้วบัดนี้
ฮันเด้หน่วยใหญ่จ้า
นี่ดิ
หน่วยใหญ่
สองอันนี้
เปิด
ตรงนี้ก็เคลียร์เบิ้งเปิดเบิ้งเลย โอ้ย เนียนเข้ากับสีนี่เลย นี่ดิยังน้อยเนาะนี่ดิ
อีก แม่นจ้ะ
เป็นไว้นี่
อีกสองพี่ เหลื่อมสามปุ่น
ใช้
นี่
อันดิ
สามปุ่นจ้ะ
สามไข่หรือสามดอก อุ้ยเห็นอีกเห็นอีกดูดิ
เปิดอีก
พี่พี่พี่ นี่ มีเพิ่มหรือเปล่า ดินี่ก็ได้ที่นี่เนาะ ดอกน้อยนี่
แม่นเอ้าน้องอินว่าเฮ็ดบันคำ
เห็ดปาล์ม
เฮ็ดปาม
เอาเสื้อเน็ตเห็ดปาล์มด้วยจ้ะหรือเห็ดฟางปาล์มนี่ไง นี่ดิ
ยิ่งเปิดก็ยิ่งเจอ
นี่ดิ เอิ้นว่าเห็ดปาล์มเห็ดปาล์มเห็ดฟางปาล์ม ถ้าบ้านเฮาก็เห็ดฟางเห็ดเฟืองหั่นล่ะ
มันออกคนละที่ซื่อๆแล้วจ้ะ
นี่ดินี่ดินี่ดิ
ฮ่านมันเหยียบอีกแล้ว
เหยียบอีกแล้วบ่
ตากล้องก็ได้
มาตอนเช้าจะได้เป็นไข่ถ้ามาตอนเย็นมันจะเป็นดอกออกตูมถึงซุบลุบเนาะ โอ้มาแป๊บเดียว ได้พอแกงเลยได้นี่ ดอกนี่
นี่นี่นี่แม่เปิดมาเร็วมาเร็วสวยมากจ้ะเนี่ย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 โอ้
ยัง อยู่ไหน
เปิดจ้ะเปิด เนี่ย นี่แหละนี่แหละเปิดเลย แม่เปิดเปิดเปิด้
อุ ย
งามแหง
คุณน่ะ
น้องอิ๋วเป็นคนเจอ
คุณน่ะ
เฮ้โอ้
จะไข่ 1 2 3 4 5 6 7 8
ย โอ้ย
ง่ายขึ้นมาเป็นช่อเลยเนาะ
จ้ะ เลยเลย ง่ายขึ้นมาเลย งานนี้ ยังบ่หมดอยู่ค่ะ ล้นมือเหลือมือพูดนะ
อุ้ย
สวยมาก
ช่อนี่ให้พี่น้อง ช่อดอกไม้
เลยเลยเอา จ้าสามนี่กับพอดีแซ่บอีกนะประเด็นอะ
แซ่บ ตอนแรงมาก็ไปเจอดอกตูมอีก ใช่เบิดหรือเปล่า
เปิดเบิ่งจ้ะ
สงานใส่เลยจ้า
เฮ้ยแม่เปิด ต้องเปิดจ้ะ สาม
นี่
อุ้ยนี่ไงมันดำปือ เราบ่เห็นมัน นี่ เอาเลย
สามดอก
สี่ดอกจ้ะ
สอง
อันนี้บ่แม่นบ่
โอ้นี่ไง สามบ่แม่น
นี่ไหมปาล์ม
สี่สี่ฮะแหละคนละดอกบ่เห็น
นี่ กล้องแม่ก็ชอบเบอร์ชอบเบอร์เนาะ
เบอร์เลย เปลี่ยนใหม่เพราะเรามีเงิน
เบอร์ว่ารักแถบแบบว่ารักเธอเกินไป
เฮ้ยเบอร์แบบนี้บ่เอา เห็ดโคนอิ๋วเพิ่นได้เห็ดโคนมาครึ่งถุงเลยพี่เด็กขาวๆเออ
แม่นบ่ เฮ้ยไปได้ตรงไหนนะแม่นบ่แม่บ่แม่นเพิ่นเก็บเห็ดปาล์มคือกันกับเฮานี่บ่
แม่ ก็ เป็นเห็ดปาล์มคือเฮานี่แหละ
เนี่ย
ไม่ว่าเห็ดโคน
ได้ไหมคะ
เออเพิ่นไปเก็บเห็ดปาล์มคือเฮาอีหลี
เนี่ย คนหาเก็บกันหลายๆแม่นี่แอบอยู่ข้างล่าง
ทำไมเธอตาดีจังเลย
โอ้ฉันเห็น
ฉันขอตบเธอได้ไหม
ทำไม
นี่ข้างนี่
เฮ้ยยุงกัดฉัน
อ้วนเป่งเลย
หัวอยู่ดีๆสิมาตบกันเนาะ
อ้าย
สู้เด้
มีนี่ไง
ยุงกัด
นี่ดินี่ดิเธอเห็นดอกนี้ใช่ไหม
อุ้ยเห็นบอก ใช่ นี่บอกแล้วว่าต้องเปิด
เดี๋ยวเปิดก่อนเปิดก่อน เปิดก่อนเด้อ
อุ้ยกล้องแม่เบอร์ อยู่ต้องคอยแบบนั่นตลอดอ่ะ ขออภัยได้บางทีน้องอิ๋วว่าได้เบิ่ง
นี่ดิเธอเห็นดอกนี้เฮ้ยมีสอง ไม่เห็นนี่
เป็นกลุ่มเลยตรงนี้
สี่ดอก
เปิ้นคือจอดเปิ้นเอาหรือเปล่า
เพิ่นเห็นปะ
เปิ้นเห็นบ่
เขาคือผ่านมาแล้ว
เปิ้นเปิดเบิ่งซื่อ
อยู่ก็เจอจากดอกบักเด้อ อึ๊บโอ้โหบ่ออก
แต่ที่จริงน้องอิ๋วเจอดอกอะไรซุปลูกดอกเดียว ถ้าบ่เปิดกับบ่เจอได้นี่ โอ้ย
โอ้ ย
เป็นก้อนเลย
ดอกปักใหญ่
สวยมากจ้ะ
เนี่ยอาจจะยังมีอีกนะกดไปเด้อ
จกมา <laughs> ตัวให้แม่จก
แต่ว่าพี่น้องบ่ต้องห่วงที่คลิปแมงงอดเด้อมันบ่อยู่มันฮ้อน
มันอบจ้ะ
มันอบอ้าวมันบ่อยู่จ้ะในนี้ค่ะพี่น้องบ่ต้อง
มันเป็นกองแบบ เปิดอีกแล้วจ้าอุ้ยงามขนาด นะ
เมื่อกี้นี่เก็บข้างบนเพื่อนนี่ดอกนึง เห็นแวบๆสามไข่
เพียงยังน้อยอยู่เต็มเลย คิดเลยก่อน
<laughs> ปิดเสื่องเจ้าของไหมเนี่ย
เชิงเจ้าของ
พอมือใหม่มา
ลืม
จำได้ว่าปิดไว้ตรงนั้นตรงนี้ลืมอุ้ยนี่ไงดอกนึง
ตัวเองลืมเองแล้วก็บอกว่าโอ้สงสัยเพื่อนมาเอาแหละเพื่อนสิว่าแหละ
นี่ดิ บัตรเลยบ้านนี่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  นี่นี่นี่
เต็มเลย
เลือกเอาน้อยเฮงเขาก็เว้นจ้ะ เบิดแล้วก็ นี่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 เห็นแวบๆฮะ นี่เด็ก มันใคร
พ่อแม่พี่น้องเบิ่งมาเจอของใหญ่เข้าแล้ว
ปอ ติ๊กปอเธอนึ่งเลยดอกใหญ่มาก ถ้าบทสังเกตก็บ่เห็นจะดำคือลืออยู่
แต่ใหญ่มากอ่ะ
คุณนะ
โคตรอันนั้นเลย
คุณนะ
คุณ
โอ้ ดอกเดียวนี่ โอ้จักสามดอกนี่ปิ้งป่นได้เลยอิ่มดูนะ
โอ้ยของพี่น้อง
ใหญ่อีดี
ใหญ่ดีเด้
บางเทียบใส่มือเนาะ
คุณนะ
โอ้
ขนาดมือแม่บักใหญ่ดิ
เต็มมือเลย มี
โจโกอยู่ดอกเดียว
ดอกเดียวอีกต่างหากอยู่คนเดียวเลยแบบสนุกกินอาหารบะโอ้ยนี่ไงนี่ไง
มืด นางเขามีเพื่อนอยู่
นี่ดี สอง มือนี่แดดดีดี แห้งแดดแห้งออกได้แบบนี้เนาะ
สวยมากต้องเปิดเพิ่มอีกอ่ะ มือมดงามกัดเลย
อุ้ยสวยมาก ช่อนึ่งเลย นะ เดี๋ยวเปิดเพิ่มก่อนอึ๊บ อึ๊บ มันมีดอกบานอยู่แบบนี้
มันมักมีนำดอกบานถ้ามีดอกบานแล้วเขาต้องเฝ้ามาเบิ่งเลย
มีไข่ นี่ดิ
ฮันเด็กนำดอกใหญ่ฮันเด็กจ้ะ
อึ๊บ
นี่ไม่มี
บ่มี ไข่บักใหญ่เลย สองไข่
<laughs> มาแป๊บเดียวเขาจะได้พอแกงกันเลยดิ
ว้ายพอตั้งนานแล้ว
ทางพีกับบานจ้ะ
บานบอก
บานหมดเลย ไม่ได้มาเบิ่งกันไงมันก็เลยบานจ้ะ ถ้าสิมาเบิ่งอยากได้ดอกจูมนี่ต้องเมื่อวาน
เจออยู่เด้อนี่ด
นี่เด้
ี ขาวจั๊ว
ใต้ดอกบานอาจจะมีอีก โอ้ยเนาะ คุณอ่ะ
ถ้าว่าเจอตอนมันเป็นไข่เนาะ
โอ้ยใหญ่เฮง
เด้อ
ไข่ใหญ่เลยแหละเนี่ยถ้าเจอตอนเป็นไข่ ว่าไข่ในโนเสาร์
มีไหม บ่มี
ไม่มีปาดใหญ่แฮง
คุณนะ
นะ
ปิ้งป่นเนาะพี่น้องเนาะ
สวยมากกันนี้ก็ได้
โอ้ยดูดิ สวยๆทั้งนั้นเลย ไงขึ้นมาเป็นช่อรถ นี่ เห็ดธรรมชาติไม่ได้เสียเงินจักบาทพี่น้องเอ้ยว่าแต่ขยัน มันหลอกเก็บเอาโลด ของฟรีมีอยู่จริง
ของฟรีจากธรรมชาติ
นี่ พี่ ดอกนึง นี่ ทางนี้ดิ เบิด
อยู่น้ำพื้นเลยนะเมื่อกี้นี่
แบบนี้แหละมันสีดอกใหญ่ถ้ามันออกน้ำพื้นอุ้ยพี่นะขาวเต็มเลย
ไม่ได้อยู่ข้างบน แม่นหมดเลยเมื่อวานนี้สงสัยมีหอยเพื่อนมาเอาก่อนเฮา
เนาะ
เพื่อนฮือไว้จ้ะ
เอาก็เลือกเอาพี่น้องเอาที่เอาได้ น้อยแหงก็เว้นไว้ มือแม่บังบ่
แม่บัง
นี่ เอาไส้นี้ ไส้ พอดีเห็ดเพาะ นี่ ที่เหลือเดี๋ยวปกไว้
นี่เอาได้อยู่กันนี่ คันแขว
แซ่บได้เนาะรุ่นนะ ข้างบนพวกโอ้ยเป็นช่ออยู่
มันน้อยโพด
นี่ อยู่ใต้นี่
อุ้ยไข่ใหญ่
เด้
เด้ อันนี้เด้น้อยโพดบ่เปิดเบิ่งดู
เบิ่งดู เปิดดูก็เด้อ โอ้ยน้อยโพดอยู่ไม่ว่านะโอ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไง
อุ้ยสวยเลยอ่ะ
อุ
แล้วอยู่ข้าง้ล่างมันขาว
ย
มันบ่ถึกแดด โอ้ยมือนี้มีแต่เป็นช่อเลยสุดยอดเลย นี
ด่ีเอาเป็นช่อเลยอันนี้
เหมือนเก็บไข่อะเป็ดไข่ไก่เลยขาวจั๊วะ
ไปเก็บแล้วพี่น้องเห็ดปวกเห็ดโคนเห็ดปาล์ม ยังขาดเห็ดละโงกใต้แบบนี้มาเลย
<laughs> อยู่ยาวถึงพฤษภาเลยไหมล่ะ
นี่ดินี่ดิ
เป็นละโงกไตอ่ะ
นี่ดิลามมาทางนี้
พอดีแล้วพ่อ ใจขาดพอดี
<laughs> คนทางบ้านใจขาดพอดี คนมาน่ะม่วนเด้อ นี่ดิ เดี๋ยวพกนี้ไว้ก่อน นี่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  นี่ดินี่ดิ นี่ดิ หนึ่งไข่ อุ้ยนะ สะใจดอกนี่ บักใหญ่เลยขาวจั๊ว ได้พอยาพอกินแล้วพี่น้องจ๋า เมื่อแล้วบัดนี้หิวข้าวแล้วนี่ คุณนะ ได้หลายอยู่ได้นี่เนาะ เมื่อกับเมื่อตัดแต่งขาจากสติ๊กอยากแกงพี่น้อง อยากแกงที่สุดก็เฮ็ดอันนี้แหละอยากกว่าเฮ็ดปวกเฮ็ดโคนเฮาอีกคือเฮ็ดฟางปาล์มนี่แหละจ้ะอ่ะสติ๊กขอตัวเมื่อแกงก่อนเด้อสดน้ำฮ้อนๆใส่ผักออบแอบ
<laughs>
สมๆจักหน่อยแซ่บๆจ้าคลิปนี้ก็ลาพี่น้องสำนี้ละกันจ้าสวัสดีจ้า
จ้า สวัสดีจ้า